สวัสดีทักทายกับรายการ Amazing เทศบาลนะครับ วันนี้ครับทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปพบกับกิจกรรมที่ทางเทศบาลนครอุดรธานีได้จัดขึ้น นั่นก็คือพิธีมอบใบประกาศนียบัตรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครอุดรธานีครับ กิจกรรมได้จัดขึ้นณอุดรธานีฮอลล์ชั้นสี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุดรธานี ซึ่งประธานพิธีในวันนี้นะครับก็คือท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุดรธานีนะครับท่านอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณผมว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปชมภาพบรรยากาศพร้อมกับฟังโอวาทที่ท่านนายกได้มอบให้กับนักเรียนทุกคนในสังกัดเทศบาลนครอุดรธานีกันครับ
เด็กในสังกัดของเทศบาลนครอุดรธานี นายกเองเชื่อว่าทุกๆคนนั้น ได้ผ่านบทเรียนต่างๆมามากมาย ทั้งด้านการเรียนที่จะต้องตั้งใจเรียน ทั้งวิชาต่างๆที่ต้องเตรียมการสอบ ทั้งสอบภาคสอบไล่ เพื่อที่จะเลื่อนชั้นต่อไป เพราะฉะนั้นเด็กๆที่มารับใบประกาศ หรือใบเชิดชูเกียรติในการจบในวันนี้ ขอให้ทุกคนได้ภูมิใจ ในตัวของเราเอง ได้ผ่านขั้นตอน หรือผ่านกระบวนการ ในช่วงชีวิตของเราไปหนึ่งช่วง ซึ่งต่อไปนั้น เด็กๆทุกคน ทั้งเด็กมัธยมปีที่สามที่จะเป็นเด็กม.ปลาย ที่จะต้องเพิ่มเติมการเรียนรู้ แล้วก็ฝึกฝน ในวิธีการหรือกระบวนการต่างๆที่ครูจะต้องสอน ให้กับเด็กๆในโรงเรียน อีกทั้งเด็กๆมัธยมปีที่หก ที่จะเปลี่ยนคำว่านักเรียนเป็นนักศึกษา ครูเปลี่ยนเป็นคำว่าอาจารย์ แล้วก็เราก็จะเจอกับเพื่อนๆใหม่ๆ หรือแม้แต่เพื่อนๆที่ไปเรียนอยู่ด้วยกัน และขอให้ความมุ่งหวังของเด็กๆทุกคน ขอให้ความตั้งใจของเด็กๆทุกคน ในการคิดดีคิดชอบ จะส่งผลให้กับเรา ในความก้าวหน้าในการเรียน ก้าวหน้าในอาชีพ แล้วก็เจริญก้าวหน้าในชีวิตของเราตลอดไป ทางเทศบาลนครอุดรธานี นายกเองจะเป็นกำลังใจ และจะคอยดูความสำเร็จของนักเรียนในสังกัดของเทศบาลนครอุดรธานีทุกๆคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชวันรัตน์เพชรดี เป็นตัวแทนนักเรียนมาจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งโพสี ซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครอุดรธานี สำหรับวันนี้หนูได้มารับรางวัล คนเก่งภาษาไทยของกรมการปกครอง ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็ยังมีรุ่นพี่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกมารับวุฒิการเรียนศึกษาด้วยค่ะ ซึ่งในวันนี้หนูก็ขออัญเชิญดวงพระวิญญาณของกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ทรงก่อตั้งจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ ให้คุ้มครองพี่ๆให้ปลอดภัย และขอให้พี่ๆทุกคนสำเร็จการศึกษา มีการงานที่ดี ทำตามความหวังที่หวังไว้ในอนาคตให้สำเร็จ ซึ่งถ้าไม่มีท่านนายกเทศมนตรี ท่านอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณ และคณะท่านคุณครูทุกๆคน ก็คงจะไม่มีวันนี้ สำหรับวันนี้หนูก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เคย เรียนมาด้วยกันร่วมห้องชั้นร่วมชั้นกันมานะคะที่คอยอยู่เคียงข้างกันคอยเป็น เวลาเรามีความทุกข์ความสุขร่วมลุกร่วมทุกข์ร่วมสุขเรียนหนังสือมาด้วยกันนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะในวันข้างหน้ามีหน้าที่การงานและอนาคตที่สดใสนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆที่คอยให้คำปรึกษาที่คอยให้กำลังใจกับรุ่นน้อง และขอให้พี่ๆมีหน้าที่ที่ดีนะคะเป็น คนดีนะคะ และขอขอบคุณคุณครู ทุกๆท่านนะคะที่คอยสอนให้พวกเราเป็นคนดีสอนให้พวกเรามีความรู้ และสอนให้พวกเรา เป็นเด็กดีของ พ่อแม่นะคะขอขอบคุณคุณครูที่คอยให้กำลังใจที่คอยสอนให้ความรู้ ที่คอยสั่งสอนให้พวกเราเป็นคนดีมาตลอดนะคะ และขอขอบคุณ นายกเทศมนตรีนะคะท่านอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณที่ เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาเรียนที่โรงเรียนนี้นะคะขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนะครับนายเจมส์นวลหมื่นศรีครับสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนเทศบาลสามบ้านเหล่าเทศบาลนครอุดรธานีครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ พี่นะครับต้องขออวยพรให้น้องๆที่สำเร็จการศึกษาชั้นม สาม นะครับทุกคนนะครับ ได้ศึกษาต่อในสถาบันที่ตนเองต้องการนะครับ แล้วก็เพื่อนๆม หก ด้วยนะครับที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้ ขอให้ไปเจอเพื่อนๆที่ดีในมหาลัย และประสบความสำเร็จในชีวิตครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ขอบคุณคุณครู ทุกท่านที่ให้การอบรมสั่งสอนเป็นระยะเวลายาวนานกว่าที่พวกเราจะมี มีวันนี้นะครับครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณท่านนายกใจดี ท่านนายกอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณนะครับ ที่ได้จัดงานดีๆในครั้งนี้ แล้วก็ขอขอบคุณที่ท่านได้ดูแลเรานะครับ เหล่านักเรียนโรงเรียนเทศบาลนครอุดรธานีมาเป็นอย่างดีโดยตลอดครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นอีกหนึ่งภารกิจหน้าที่ที่ทางเทศบาลนครอุดรธานีไม่เคยละเลยนะครับสำหรับเรื่องการศึกษาไม่ว่าจะเป็นในชั้นระดับไหนทางเทศบาลนครอุดรธานีนั้นก็เอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีคุณภาพ เพื่อไปศึกษาต่อในสถาบันการศึกษาที่ดีต่อไปในอนาคตแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับ Amazing เทศบาล สวัสดีครับ